เดิมอีกใช่ไหม
ยุคยุคโยโย่ครับ
หนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิม
ยุคโยโย่
เอาเลยเข้าเลยเข้าเลย
อ๋อยุคยุคฮัลโหลโยนะ
โอ้ยโอ้พี่ตายโอ้ แม่งเอ้ยอะไรเนี่ย
กูก็เล่นนะฮัลโหลโยอะ เพื่อนเพื่อนกูเยอะอะเพื่อนกูเยอะกว่าในชีวิตจริงอะฮัลโหลโยอะ
อะไรอู้ให้กูเข้าก่อน แบบได้ ยอนยังไม่ตายเลยยอนยิงฟรีนานแล้วเนี่ย เอาไหมเอายอนดิเอา โอ้ยมันคืออะไรแก๊กโชว์หน่อยดิ solo queue
ใช่พี่จะให้รอแป๊บนึงรอรอดูผมมา
ทำไมต้องรอโอ้เป็นพี่เดินตามไปแล้วเนี่ยโอ้โอ้อย่าทำให้เห็นหน้าอย่างนี้นะโอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โห
โอ้ แม่งเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้
ไม่ ไม่โอ้โห
โอ้ยผิดหวังว่ะ โอ้ทำอะไรให้พี่ดูเนี่ยโอ้จบเลยจบเลย
โอ้ทำอะไรให้กูดูวะเนี่ยเล่นกูไม่น่าเล่น
โอ้ เตะออกดีกว่าอย่างนี้เตะออกดีกว่าไม่ต้องมาเล่นด้วยกันอีกแล้วพอแล้วโอ้โห
นะพี่ผมไม่เล่นละ ผมผมไม่เล่นแล้วพี่เจอกันพี่ผมไปชาร์จ
ความหวังนั่ง
ภาพจำเลยภาพจำเลยอย่างนี้ภาพจำเลย
แบตแล้วพี่แบตโทรศัพท์ผมหมดละ
ฮุกไม่โดน
แบตโทรศัพท์ผมหมดแล้วพี่เจอกันพี่แบตโทรศัพท์ผมหมดแล้วเจอ
เอาปลาไม่ได้กิน